สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อฉันท้อง จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย อ้าวเยลลี่ ออกมากินข้าวได้แล้ว มัวแต่ทำอะไรอยู่ลูก ฮะ มีอะไรหรือเปล่าคะแม่ ออกมากินข้าวได้แล้ว ค่ะ โอ้ยฉันไม่ค่อยหิวอะไรเลยเพลียไปหมด อยากนอนอย่างเดียวเลยอะ มีไข่เจียวที่ลูกชอบด้วย อื้อหือแม่อื้อ <coughs> เหม็นจ้ามามองมาเหม็นอะไร ไข่เน่าเหรอแม่ ก็ไม่ได้เหม็นนี่หอมจะตายไป <coughs> เละ เหม็นมากเลยอะหนูไม่หิวอะเอาไปเก็บเหม็นจะอ้วก เอาว่ามองมาเหม็นอะไร เดี๋ยวแม่กินแทนเอง เสียดายหืมอร่อยมาก ไม่กินแล้วจะเสียดาย มาเสียใจทีหลังก็ไม่ได้นะจ๊ะ <coughs> กินไปได้ยังไง ไข่ก็เหม็น เฮ้ยเราเป็นไรเนี่ย ช่วงนี้กินข้าวไม่ได้นอนไม่หลับกระสายกระสับดับพิกัดอาหารไม่ย่อยลิ้นแต่ไม่รู้รสน้ำส้มลำไส้หายใจเหม็นเหม็นตดในลำไส้ เอ้ย <coughs> ได้กลิ่นอะไรก็เหม็นไปหมดเลย ไหน search หาสิอาการอย่างนี้มันเป็นยังไง กินข้าวไม่ได้ผะอืดผะอมตลอดเวลา ได้กลิ่นกับข้าวแล้วเหม็นมากๆ และจะอ้วกตลอดเวลา ปวดหัวตลอดเวลา ตะดึง ตะดึง คุณท้อง ฮะ ฉันท้อง แล้วฉันท้องได้ไง ฉันท้องยังไง ท้องมันคืออะไร แต่ที่รู้ท้องก็ต้องมีลูก แล้วมันมีลูกกันยังไง แล้วฉันมีลูกได้ยังไง แม่คงจะผิดหวังในตัวฉันน่าดู ไปสารภาพให้แม่ดีกว่า แม่คะ มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะลูก หนูมีเรื่องจะมาสารภาพค่ะ แม่อย่าโกรธหนูนะ อย่าด่าหนูนะ อย่าว่าหนูนะ อย่าว่าหนูเป็นลูกที่หนูไม่ดีนะแม่นะ เป็นอะไรบอกมา สัญญาก่อนว่าจะไม่ว่าหนูจะไม่ด่าหนู สัญญาสัญญาจ้ะ คือว่า หนูท้องค่ะแม่ อืม แม่แม่ไม่ตกใจหนูหน่อยหรอ ตกใจอะไรล่ะลูก แล้วแม่ตกใจอะไร ก็หนูท้อง แม่ไม่ตกใจหน่อยเหรอคะ ก็ไม่นี่ ก็ไม่ได้ตกใจอะไรเลยนี่ลูก ทำไมแม่ถึงไม่ตกใจคะขนาดหนูยังตกใจเลยอะหนูท้อง หนูท้องได้ไงแม่ทุกคนจะผิดหวังในตัวหนูมากแน่ๆเลย อืม ก็ลูกยังไม่ถึงวัยที่ควรจะมีลูก ลูกยังไม่มีปจดด้วยซ้ำไป จะมาทำมาท้องอะไรฮะ แค่กินอะไรไม่ได้หาว่าท้องได้เหรอ ก็หนู search มาใน Google นี่มันขึ้นอย่างนี้นะ ท้องอืด เข้าใจว่าท้องอืด หนูท้องอืดเหรอ โอ้โอ้เฮ้เฮ้ เฮ้ไม่มีอะไรแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ โอ้ย สมองทบทวน เฮ้ย ไปเลยเดี๋ยวแม่พาไปหาหมอท้องอืดใช่ไหมล่ะกินอะไรไม่ได้ แม่ก็เคยเป็น เป็น เป็นท้องอืด เป็นแบบโลกนั่นแหละโอ้โหได้แม่มาเป๊ะเลย มาทงมาท้องอะไรอายุแค่นี้ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจ ให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย